ไหน โอ้ งามใช่ปะต้นนี้
บ่ได้ทายา
บ่ได้ทายาเร่งมันบ่สวนเนี่ย
บ่
มาดูเลย ทุกต้นเลยไหลตามมีด เราไม่ได้ทายาเร่งนะสวนนี้นะ
บ่ได้ทาเลย
พ่นแต่น้ำหมัก
ปีนี้บ่ได้ทาบ่มีหยัง
สวนนี่ สวนนี่ ร่องนี่ ห้าหกร่องนี่ บ่ได้ทาเลยปีนี้ ปีแต่ก่อนทาอยู่ เลยแนะนำว่าไม่ต้องทา โอ้ แม่นหยังต้นนี่ คือคักแท้ฟังนี่ คือเท่แท้วะ
ไอ้นั่น
มันก็ยังออกให้เจ้าอยู่เนาะ
แต่ก่อนน่ะมันพายุนกกระเต็นมา
โอ้ เบิ่งดู เออ พายุนกเต็น อธิบายด้วยเป็นไง
พายุนกกระเต็นมา
ต้นยางลีลา
มันสีกบัดนี้
เออ โอ้ มันหัก
สีกลงมา
โอ้ มันสีก ห้อยง่ามันสีกบ่เนี่ย
ง่ามันสีก
โอ้
พายุนกกระเต็น
มันก็ออกให้เจ้าอยู่เนาะ มันก็ทำงานอยู่เนาะ มันก็ขยันอยู่ เบิ่งพุ้นนะ สภาพต้นยางต้นนี้ โอ้ ผมให้มาดูสภาพต้นยางคอล้อเคแลนะ เอาต้นนี้กรีดมึงดู กรีดแล้ว อ๋อ เจ้ากรีดมาแล้ว โอ้ เนี่ย โอ้ ดินก็บ่ได้ดีเด้อครับ โคกขี้หินเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ย ขี้หินแห่เด้อครับเนี่ย ผมให้เบิ่งสภาพต้นยางที่มันน้อยๆ ตามความเป็นจริงเลยเนี่ยนะ
นี่ น้อยๆ เลย
เออ น้อยๆ เลย
แต่ว่าอายุ
กรีดกระบาดแต่ก็ เออ อายุหลาย มันบ่งาม ขี้ดินบ่งาม โคกขี้หินแห่เนี่ย
คันมันสมบูรณ์มันก็
เออ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าเอาปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับ นาเกียรติแทนยาเร่ง ขายครั้งหนึ่งก็ไปจัดปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับผม แค่นั้นเอง ห้ามใส่ยาเร่ง ขอเลยสวนนี้ เนี่ยยังไม่ใส่ยาเร่งเลยเนาะปีนี้นะ เออ ปีก่อนเพิ่นใส่ ปีนี้ก็เลยขอร้องฉีดน้ำหมักก็พอแล้ว ก็โอเคนะ ทำได้นะ
ฉีดน้ำหมักใส่ปุ๋ย แต่ก่อนนี่ก็ฉีดน้ำหมักใส่ปุ๋ย แต่ว่าปุ๋ยบ่ถืกสูตรปานใด
<laughs> ก่อนหน้านี้เอาปุ๋ยอัน จักห้ามเอ่ยยี่ห้อ <laughs> จักปุ๋ยหยังซัมปะปีมาใส่
ปุ๋ยซัมปะปี
<laughs> ดูนะครับ โอ้ย ดู คุณนะ ความเข้มข้นนะครับ FC คุณนะ สองมีดเนาะ อันนี้มีดที่สองหรือมีดที่สามที่กรีดอยู่เนี่ย
สามนี่
อ๋อ อันนี้
มีดที่สามกรีดอยู่
ที่กำลังกรีดคือมีดที่สาม นี่นะ ไหลตามมีดนะครับ คือน้ำหมักสูตร 2 เนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่มจำนวนท่อน้ำยางนะฮะ แต่ถ้าเราอยากได้ปริมาณน้ำยางเยอะๆ อย่างเงี้ยนะครับ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ปุ๋ยคอกนี่ก็ใส่ปีละครั้งแหละ ปุ๋ยเคมีปีละสองครั้ง แต่บางคนใช้วิชามารนะ วิชามารคืออะไรรู้ไหม ใส่ยาเร่ง <laughs> อยากได้เยอะ นั่นคือวิชามาร
อันนี้บ่ได้ทาแท้ๆ
บ่ได้ทา เพราะว่าวิชามาร อันนี้บ่ได้ชาอันยาเร่ง
<laughs> หน้าบ่เหลี่ยม คันหน้าเหลี่ยมนะแม่น
น้ำสิยุบ คันทายาน่ะ เห็นอยู่
หน้ายุบเลย
โอ้ย ถี่ๆ กันเลยพุ่นน่ะ มันเต้ยขึ้นเองบ่นี่ เม็ดมันขึ้นเองบ่ คือเท่แท้วะ สองก้าวหนึ่ง 2 เมตรหนึ่งหมู่นี่ บ่ ต้นยาง
แต่ก่อนนี่ปลูกเฮ็ดกิ่งพันธุ์
โอ้
ก็เลยปล่อยไว้
ปล่อยไว้เลย คือต้นกิ่งพันธุ์เดิมตัวเนี้ย เอา ได้มาได้ความรู้ให้เอฟซีเบิ่ง
กิ่งพันธุ์เก่า
อ๋อ ต้นกิ่งพันธุ์เก่าเลย ถี่ๆ เมตร 50 นึงมันเนี่ย ต้นเนี่ย ก็นี่ ดูดิ ผมจะให้ดูสภาพต้นยางที่โคกขี้หินแห่นะครับ แต่เราก็บำรุงรักษาได้ครับ ตอนนี้คือพ่นน้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นมาอย่างต่อเนื่อง
เอ้ย หาเฮ็ดหยัง
อันแขกมาหา แขกมาหา รีวิวก่อน <laughs> โอ้ ต้นนี้คือตะปุ่มตะปำคักแท้ ละเกียด
คัก
โอ้ เจ้ามากรีดอันแผลซ้ำสองบ่เนี่ย
เออ โอ้ อันต้นนั้นมันหน้าตาย
โอ้ ต้นนี้หน้าตายมันคืนแล้ว
ตาย จักคืนบ่คืน กรีดลองเบิ่งซื่อ
มันก็คืนแล้วเบิ่งในน้ำยางทั้งนั้น อุ้ย ภูมิใจ ภูมิใจ ใส่น้ำหมักอาจารย์ต้น
นี่มันหน้าตาย พี่มันตายอยู่ทางนี้
ตายอยู่ทางนี้
ก็เลยกลับมา
โอ้
กรีดลองเบิ่งกันนะ มันมีน้ำยางบ่
โอ้ มันก็มีแล้วพุ่นน่ะ เข้มข้นไหลปานหยัง ปาดตัว โอ้ เอา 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 สุดยอดแล้ว เอาต้นพุ่น โอ้ จักอีหยังเด้ ที่ก็มี ทางนี้ก็มี เอาทางนี้ก่อน ต้นนั้นกิ่งพันธุ์เพิ่นน่ะนะ โอ้ ต้นซ้ำใหญ่กว่าแขนเฮาจักหน่อยนึงแหละ โอ้ ซ้ำขาองค์เฮา โอ้ มันดูเนี่ย เต็มท่อออกมาเลย โอเคว่าน้ำหมักสูตร 2 ช่วยให้จำนวนท่อนี่เยอะ แต่อยากได้มากๆ ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ น้ำหมักสูตร 2 ช่วยได้ประมาณ 20% นะ เรื่องปริมาตรนะ 20% ได้อยู่ น้ำหนักอะช่วยได้ 20% ไม่เหมือนยาเร่งนะ ช่วยได้ 50% เอ้ย ช่วยได้เท่าตัว 100% <laughs> แต่มันคือวิชามารนะ ยาเร่งอะ ถ้าจะใช้ยาเร่งก็นั่นแหละ ต้องอัดปุ๋ยเยอะๆ บางสวนนะ ถ้าขาดไม่ได้อะ ต้องให้ปุ๋ยเยอะๆ แล้วก็พ่นน้ำหมักด้วยนะ เหมือนกาแฟ เคยกินแล้วไม่ได้กินก็หงุดหงิด เข้าใจอยู่ บางสวนก็จำเป็นต้องใช้ ก็ใช้น้อยๆ แล้วก็ค่อยลดไป เนี่ย สวนนี้ถ้าไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ก็อดเอา ใส่ปุ๋ยเอา รอบหน้า ใส่ปุ๋ยเยอะๆ เออ ฝืนได้ก็ฝืน
บ่ใส่ดอก
เอาปุ๋ยมาใส่เด้อ
มีตั้งแต่ที่เราใส่ปุ๋ยแล้วก็ยับขึ้นเทิงแล้วก็
จบไป
พอ
เออ
ถ้าเอากิโลละ 70 บาทนะ
โอ้ ได้ 30 40 บาทนี่ก็ภูมิใจเลยเด้
เออ มัน
เอาบ่หลุด 30 บาทเนาะ หนาวนี่
ราคายางเนาะ
คนควรหลาย มันก็ราคามันได้ขึ้น คลิปนี้ยาวๆ กันเลยเด้อ
พยายาม
โอ้ ไหลตามมีดเลย
ดูแลมันไว้ ถ้าเอาเงิน
มาถูกจังหวะ เจ้าอาศัยกรีดยามตะแลงแบบนี้แหละ ฝนบ่ออกเนาะ ฝนบ่ตก
มื้อเช้านี่กำลังสิกรีดบึ้ม
บึ้ม มา มักตกตอนเช้าบ้านเฮานะ ต้องอาศัยตอนแลงน่ะ
ฝนมันเริ่มสิห่างแล้ว
ห่างเฮาก็ได้กรีดยางแล้ว เออ ไปซื้อปุ๋ยมาใส่เด้อ จบด้วยคลิปนี้แล้วครับ FC ไหลตามมีดคลิปนี้แหละ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ เราดูมันไหลกัน โอ้ ข้อยมักมันไหลเด้ เม็ดบักใหญ่นึง ฉีดน้ำหมักนี่ โอ้ สุดยอด